ทำสี่อย่างนี้ทุกวัน น้ำหนักของท่านจะลดลง สองกิโลภายใน สองสัปดาห์ อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุชาติครับ ผู้ดูแลคนที่อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะลดไขมันออกจากร่าง และคนที่สุขภาพไม่ดี ก่อนที่จะมาฟังข้อมูลที่มีประโยชน์นี้ ช่วยกดหัวใจ กดแชร์ ข้อมูลดีๆนี้ออกไปให้พรรคพวก และกดติดตามอาจารย์นะครับ สำหรับนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ให้ท่านรับประทานอาหารนะครับ ให้ครบสามมื้อนะครับ ทุกๆวันนะครับ และเป็นอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับ อย่าอดอาหารนะครับ อย่างที่สองครับ งดขนมทุกชนิดนะครับ ในร้านสะดวกซื้อนะครับ ขนมทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะพวกที่เป็นแป้งนะครับ ผสมกับน้ำตาลนะครับ ขนมกรุบกรอบทั้งหลายนะครับ อย่าซื้อติดบ้าน อย่าซื้อติดออฟฟิศเอาไว้นะครับ งดกินเลยนะครับ สามครับ ให้ดื่มน้ำนะครับ เปล่าแทนน้ำหวานนะครับ แล้วก็สี่นะครับสำคัญมากนะครับข้อนี้ ในแต่ละมื้อนะครับ อย่ากินเยอะเกินไปครับ มื้อหนึ่งเนี่ยนะครับ ให้กิน ห้าร้อย แคลอรี่โดยประมาณนะครับ ท่านจะผอมลงแน่นอนครับ เป็นประกันให้ จะติดต่ออาจารย์ง่ายนิดเดียว ให้ท่านเอานิ้วแตะในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ ข้ามไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ในหน้านั้นแถวสุดท้ายนะครับ เอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทันทีเลยนะครับ พบกันนะครับ ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ